เอาจริงป้ะการที่นํใาให้จี๊ดสาวให้อะไม่ใช่สวีทอะไรหรอกประหยัดประหยัดมันแบบเกาเรื่อมันได้คุยกันอะไรเงี้ยดังนั้นผูช้ชายทุกคนครับก็ไปใสไ่ไม่จริงไม่จริงมันไม่ใช่การคุยกันมันคือการตีกันพอมันทําน้ำเต้นใส่หน้าแต่ผมดูแข็งแรงขึ้นจริงๆนมายถึงว่าความรู้สึกแน่นอนเลยดูมีน้ำเยอะน้ำนะ่ะคือเจอของดีจริงๆแล้วก็จะมาบอกต่อให้ทุกคนฟัง ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนวันน <laughs> ี้มาพร้อมกับผมที่ไม่ได้สระมาแล้วสาวันพร้อมกับชุดบาร์โรคคือเราเตรียมพร้อมในการที่จะให้จิสะผมให้นะคะเขารอเตรียมพร้อมอยู่ตรงนี้ก็คือนับอ่ะ สักคิวมาใช่ไหมทุกคนแล้วเขาไม่ให้โดนน้ำเจ็ดวันนับก็เลยต้องให้จีสระผมให้เราก็เลยค้นพบคําตอบของคนขี้เกียจใช่ใช่คือแบบจีค้นพบอย่างหนึ่งคืออ๋อผู้หญิงมันสระผมน้อยครับมันไม่ได้น้อยนะสระผมทุกเช้าไม่แต่ในเดี๋ยวเดียว<ๆ>ในเจ็ดว<ๆ>ันสรทุกเช้าของวันที่จะออกไปข้างนอกคือถาจะออกไปข้างนอกนับสระผมแล้วนอนทุกวันแต่ถ้าไม่ออกไปข้างนอกก็คือช่วงที่ออกไปไหนไม่ได้เท่าไหร่ก็ค<ๆ>ือไม่ค่อยได้สระมากนั่นแหแต่ว่าวันนี้จะให้จีสระผมให้นะคะเพราะว่าเราขี้เกียจมาก มากเลยแต่ว่าหัวเน่ามากไม่ไหวแล้วแต่ทุกคนคือนับจะบอกอย่างหนึง่งจริงๆอาจจะไม่ค่อยมีคนรู้เพราะว่าเห็นเส้นผมนับตีแข็งแรงจริงๆนับอะมีปัญหาหนึ่งมากคือด้วยความที่นับอะเป็นคนที่แบบชอบแอคทิวิตี้ไปทะเลบ่อยออกแดดเยอะทําสีผมเยอะเนี่ยคือ,อ,อเออคือผมนับเวลาอาบน้าอะขาดหลุดร่วงเยอะมากออกมาเป็นกระจุกคือเยอะมากแบบเยอะจริงๆแบบตัวเองยังตกใจอะแต่ว่าหลังจากที่ได้ไปนคนพบหนึ่งตัวนะคะที่เหมือนมาตอบโจทย์เราเพราะว่าเราอะแอบไปเป็น ไลฟ์สไตล์ในแต่ละวันอาจทำให้ผมอ่อนแอขาดร่วงง่ายหยุดทำร้ายผมขาดร่วงด้วยมายโดฟไมเซล่าแอนตี้เฮาส์ฟอเนื้อแชมพูใสผสนไมเซล่าและแคลเซียมคอมเพล็กซ์ช่วยฟื้นบำรุงเส้นผมอ่อนแอปลอกขาดให้ดูแข็งแรงไม่ขาดร่วงง่ายอัพผมดูแข็งแรงนุ่มสุดไม่ขาดรร่งง่าย เสียงสองมาว่ะไม่อันนี้อันนี้พูดจริงคือนับอ่ะพอมีปัญหานี้ใช่ป่ะเราไปเป็นพรีเซนเตอร์มาตอนนี้นับก็เลยอยู่แล้วหรือไม่ได้มันต้องให้จีนคือวันนี้นับก็เลยจะให้จีนะคะสรบผมให้นับด้วยแชมพูแล้วก็ครีมนวดของ Dove Anti Hair Fall Micellar Calcium Complex คือ2ตัวนี้เป็นตัวที่นับไปเป็นพรีเซนเตอร์มาแต่นับจะบอกว่ามันดีมากคือตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้อ่ะทำให้ผมนับอ่ะหลุดล่วงหน่อยลงเยอะมากๆแล้ว อนเนี้ยก็แทบจะไม่หลุดร่วงแล้วด้วยมามนหอลยอย่าพูดช้ากันเลยไปสัะผมกันเลยดีกว่าและด้วยความที่เราไม่ได้มีเตียงสระนะคะเราจะสระในบาททับเหมือนปกติที่นับให้กีสระให้ก็คือน,นอนอน,นแลาลมาลำเย็นปะลําอนเนี่ๆเต็มกันเตย <laughs> คือเอาจงจริงปะ่ะการที่นําให้สีสรให้อ่ะไม่ใช่สวีทอะไรหรอกประหยัดประหยัด,ดเรามาดูฝีมือการสระผม<ฮ>ของคนเจลจิตแตทุกคนรู้ไหมจริงๆแล้วอะ่ะใครไม่รู้อะไรไม่เนื้อเจลแต่ก็เป็นเจลใสแล้วก็มีความพาสเทลในสีสีม่วนใชยไหมเออมันสีขวดหอมไหมหอมจริงจะที่ดีก็เป็นคนผมร่วงเหมือนกันเพราะว่านับจะบอกว่าปัญหาอาการผมร่วงเนี่ย เกิดกับทุกคนนะไม่ใช่แค่แบบคิดว่าแบบเคยคนแก่แล้วแบบผมร่วงจริงๆคนวัยรุ่นแบบเราเนี่ยแหละตัวผมร่วงเลยเพราะว่าเราทำลายเส้นผมเยอะมากม,มีเพลงอะไรที่เข้าออก,การสะผมบ้างสะเลยสะเลยชักช้กชก เฮ้ยนักเครีอดมาขนาดนี้แล้วยูต้องเคลีรมั้งดิยูยูต้องยอมไม่ได้แล้วววยูต้องตลกกว่าคาดหวังก็ที่บอกเองคือจีบอกก่อนนะว่าการสระผมให้กันเป็นเรื่องสําคัญไม่ทีรู้สึกว่าการสระผมให้กันอ่ะโอเคหลังจากที่ผู้หญิงดูคลิปนี้ทุกคนต้องขอบคุณดิ ถ้าแฟนถ้าแฟนดูด้วยเพราะว่าจรรู้สึกมันเป็นช่วงเวลาที่ดีคือมันมีมันมันเป็นช่วงเวลาที่แบบมันแบบเขาเรื่องได้คุยกันอะไรเงี้ยดังนั้นผู้ชายทุกคนท่ครั้งก็ไปสยไม่จริงไม่จริงมันไม่ใช่การคุยกันมันคือการตีกันเพราะมันทำน้ำตานใส่หน้าครีมนวดนะคะไม่นจรไม่นับจะบอกทริกนี่นี่ ครีมนวดนะคะจริงๆใส่ปลายเลยเฮ้ยตัวได้ไงวะอยากพูดมากรู้ได้ไงอ่ะไม่เคยบอกเออไม่ครั้งแรกที่สระผมไอยู่เลยคือครีมนวดนะช่างทำผมอ่ะเคยบอกนะว่าอย่าใส่จนถึงโคนผมมันทำให้ผมรีบอาจจะไม่ใช่ถึงแค่แบบว่าปลายผมขนาดนเกนกลางแล้วกันนะเออมกลางไปอะไรเงี้ยเพราะว่ายังไงคนผมก็เป็นคนผมที่ขึ้นใหม่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่ต้องใส่ให้ถึงหนังศีรษะ ใช่เขาบอกว่าอยาถึงหนังสีสะมันจะทําให้เออหนังหัวเรามาันแล้วก็ผงลีถ้าคดูแขงแรงิงๆนมถึงาความรู้แน่นอ,อ,อนเลดูมีน้ำหนักนะมาก ทกรเป่าผมจ้าที่เป่าระดรบเลยนะทำก็ต้องทำห้เสรศษไปเป่าผมเรียบร้อยนะคะทุกคนมาดูความแข็งแรงของผมกันค่ะรับกระต็ดให้ดูอ่ะไม่มีเลยทุกคนไม่มีการที่แบบผมขาดหลุดร่วงมาเลยให้ดูให้ดูกันชัดๆสั่งเท่าไหร่ก็ ไม่มีค่ะเนี่ยค่ะที่นับบอกนะคะว่านับอ่ะเจอของดีมาคือเจอของดีจริงๆแล้วก็จะมาบอกต่อให้ทุกคนฟังว่าก่อนหนะ้าเนียนับเป็นคนที่บอกว่าสางผมออกมาปุ๊บก็คือติดมือแล้วอย่าพูดถึงการสะะผมคือกองออกมาคือเยอะมากหรือแม้แต่ว่าว่าหวีผมอะไรเงี้ยคือติดหวีออกมาแต่ตอนเนี้ยคือ ก็นั่นแหละค่ะใครที่กังวลน,นะคะเรื่องผมขาดหลุดร่วงจากการทําสีหรือจากแอคทิวิตี้ที่เราชอบโดนแดดหรือการหมีบผม,มวนผมคือมันทําให้ผมเราอะกรอบแล้วก็หลุดร่วงง่ายเปราะหักง่ายคือแบบแค่นิดเดียวก็แบบขาดออกมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยบอกเลยว่าตัวนี้นะคะผมขาดหลุดร่วงโดม่วงไมเซล่าช่วยได้จริงช่วยได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้แล้วคือนะบ้านมาลองครั้งแรกปุ๊บเฮ้ยมันขาดหลุดร่วงน้อยลงแล้วพอใช้เป็นประจำเป็นประจำ,ะจำก็อย่างที่เห็น ก็คือเจ้าตัว Dove Anti Hair Fall m i c e l l a Calcium Complex นี้นะคะ Anti Hair Fall ก็คือการที่ใช้แล้วทําให้ผมเราไม่ขาดหลุดร่วงส่วน m ม c e l a r เนี่ยเขาเป็นเทคโนโลยีที่ช่วยทําความสะอาดเส้นผมเราได้อย่างล้ําลึกแต่ว่าอ่อนโยนคือเขาจะอ่อนโยนกับเส้นผมของเราแล้วก็หนังศีรษะของเรานะคะส่วนอันสุดท้ายคือ Calcium Complex ทุกคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วเพราะว่าเรียนกันมัง้งแต่เด็กๆว่าแคลเซียมเนี่ยเป็นสารอาหารที่จําเป็นสําหรับร่างกายของเราซึ่ง Dove เขาก็รามากทุกคนเขาสามารถนำแคลเซียมตัว เข้ามาอยู่ในแชมพูได้เพราะว่าเจ้าคาลเซียมตัวนี้เลยละคะ่ะที่จะช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงแล้วก็ฟื้นฟูความอ่อนแอของเส้นผมของเราอย่างที่เห็นนะคะคือเมื่อก่อนน่ะนับบอกเลยว่านับทำสีเยอะมากแบบกัดมาสี่ห้าลอกแล้วแบบว่าผมแบบแห้งกรอบทุกอย่างมากแต่ว่าหลังจากที่นับใช้ตัวนี้คือดูดีคือผมดูสุขภาพดีขึ้นมากเลยอันนี้นะับพูดจากประสบการณ์จริงที่นับใช้จริงนับก็เลยมาเล่านะเพราะว่าคลเซียมเขามีประโยชน์ต่อเส้นผมจริง,รงๆเขามีทั้งสารอาหารแล้วก็สารบำรุงที่ทําให้เส้นผมของเราที่เคยอ่อนแอ กลับมาแข็งแรงแล้วก็ไม่ขาดุดลงง่ายนะคะ,ะแล้วอย่างนึ่งโดกอะเขาก็ยังคงเป็นโดกเพราะว่าเขายังโดดเด่นเรื่องการฟืน้นบำรุงให้ผมนุ่มชุ่มชื่นนะคะนี่อันนี้คือนะับใช้แค่แชมพูกิมนมรเดังนะดูดิทุกคนและยังหอมติดทนนานอีกนะคะคือ ถ้าใครเคยใช้โดก็จะรู้ว่าเขาอ่ะให้ผมนุ่มแล้วก็ให้ความหอมได้อย่างดีอยู่แล้วส่วนตัวเนี้ยก็เพิ่มเรื่องการขาัดรื่งของผมเข้ามานะเลยรู้สึกว่าตัวเนี้ยเป็นตัวที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ผู้หญิงสมัยนี้มากที่แบบว่าออกไปลุยฉันออกไปลุยฉันทําสีผมเปลี่ยนสีทุกเดือนอะไรเงี้ยนับก็เลยอยากจะมาบอกต่อแล้วก็อยากจะมาแชร์นะคะว่าตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่ทําให้ไลฟ์สไตล์เราอ่ะมันแบบ c o m p l e ทเราสามารถออกไปใช้ชีวิตได้อย่างสนุกเหมือนเดิมแล้วก็ดูแลสุขภาพเส้นผมของเราอ่ะ ได้ด้วยเพราะว่าสําหรับนับอะ แต่งหน้าสวยแล้ว่าผมต้องสวยด้วยถ้าวันไหนที่ผมอ่ะไม่สวยเราก็จะรู้สึกไม่มั่นใจเพราะฉะนั้นทุกคนสามารถเติมเต็มความมั่นใจแล้วก็ความสนุกข,ของชีวิตของเราได้ที่จะอ,ออกไปทํากิจกรรมต่างๆนะคะด้วยโดฟขวดนี้นะคะโดฟแอนตี้แฮร์ฟอร์มายเซ่าแคลเซียมคอมเพล็กซ์แล้วก็ดฟสูตรนี้นะคะก็สามารถซื้อได้ที่ห้างสปปรรพสินค้าทั่วไปในออนไลน์ก็มีช้อปปี้ร้านซด้าก็มีนะคะแต่ว่านับมีโปรโมชั่นจะมาบอกทุกคนด้วยเป็นโปรโมชั่นเปิดตัวนะคะใครที่ได้ไปที่เทสโก้โลตัสสามารถไปช็อปได้เลยเพราะว่าตอน เขาลดอยู่จาก159บาทเหลือแค่99บาทถึงวันที่3มีนาะคมนี้นะคะเป็นนี่แชมพูแล้วก็คอนดิชเนอร์เป็นขวดละ99บาทเท่านั้นใช้ได้นานมากใครอยากผมสวยแบบนี้นะคะก็ไปช็อปกันได้เลยนะคะแต่วันที่สำคัญใครเดินทางมาถึงจุดนี้นับมีขอมาเจ้ ง่ายๆเลยนะคะทุกคนแค่คอมเมนต์ลงไปใต้คลิปนี้กดไลค์ก่อนหนึ่งนะแล้วก็คอมเมนต์ลงไปข้างล่างเลยนะคะว่าแชมพูใสไมายเซ่าโดฟวดนี้มีดีกว่าแชมพูใสทั่วไปอื่นๆยังไงบ้างคอมเมนต์กันมาเลยค่ะแล้วเดี๋ยวนับจะประกาศผู้โชคดีอันนี้นะคะมีทั้งหมด10รางวัลมีเวลาให้ถึงวันที่20กรุณาคอมเมนต์ comment กันมาได้เลยแล้วเดี๋ยวนับจะไปประกาศในเหตุนับๆน,นะคะคนไหนที่เป็นผู้โชคดีเดี๋ยวนับจะลงไปคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ของทุกคนนะคะแล้วก็เดี๋ยวติดต ต่อกันในเพจนับๆได้เลยค่ะโอเคสําหรับวันนี้ไปแล้วนะคะหวังว่าทุกคนจะได้ไปลองแล้วก็จะได้มีผมสวยๆแข็งแรงสุขภาพดีกันแบบนี้นะคะแฮปปี้แฮปปี้กันแบบนี้ไปละไปเย่ไปทำงานที่เรารับกันเถอะงานที่เราลับเลยว่ะไม่พี่จ้างจับโเว้ยไม่พี่จ้างเหรนี่เดียวกิจการไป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  我怕是 <laughs> 怕给我的，对不？没拗。